กดลงไปโอ้โหน้ำพุ่งออกมาแล้วครับ ไอ้ยาไม่ออก ออกดิ โอ้โหใส่ไม่ได้วะ <laughs> ก้อนใหญ่เกินแก้วมันเล็กหรือว่าก้อนน้ำแข็งมันใหญ่เกินวะเนี่ย สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวแม่พิมพ์ทำน้ำแข็ง ก็จะมีแม่พิมพ์อยู่สามแบบนะครับที่จะมาทำในวันนี้นะครับส่วนราคานะครับก็ไม่แพงนะครับสามอันนี้รวมกันนะครับไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบส่วนร้านเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับนี่ครับส่วนราคาส่งนี่ผมใช้โค้ดส่งฟรีนะครับร้านนี้ครับจัดส่งมาเร็วดีนะครับส่วนรูปร่างด้านในนะครับมันจะเป็นรูปทรงแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดดูนะครับมา ก็จะมาเริ่มจากอันเล็กๆนี่ก่อนนะครับ อ๋อจะส่งมาแบบนี้นะครับนี่ ดูกันครับ นี่ นี่ครับผมรูปร่างหน้าตานะครับอันนี้นะครับแบบเป็นแบบวงทรงกลมนะครับนี่ส่วนอันนี้น่าจะเป็นแบบเหลี่ยมๆสี่เหลี่ยมนะครับนี่ ส่วนอันนี้ก็เป็นแบบทรงกระบอกนะครับส่วนวิธีการทำนะครับผมผมขอทำอันนี้ก่อน นะครับ เขาบอกว่าให้เทน้ำตรงที่ถึงที่ขอบนี้นะครับแต่ก่อนจะเทนะครับผมก็ อืม ผมไปล้างดีกว่าครับนี่ ผมไปล้างก่อนนะครับมันเพราะมันสาบกลิ่นยางกลิ่น อืมต้องไปล้างก่อนนะ เพราะมันสาบกลิ่นยางอยู่นะครับ ยางไอซิลิโคนเนี่ยครับ
A few moments later.
แล้วครับหลังจากที่ล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็จะเทน้ำใส่แม่พิมพ์แต่ละแบบนะครับผมจะเริ่มจากทรงลูกบอลก่อนนะครับ ก็เทน้ำให้มันตรงขอบนี้นะครับ ให้ถึงตรงขอบนี้ครับ หลังจากนั้นก็ วางแม่พิมพ์ลงไปแล้วก็กดครับ กดให้มันลงลง กดให้มันลงไปครับ มาก็ทรงกระบอกนะครับ เอาให้ถึงขอบนะครับ กดลงไปโอ้โหน้ำพุ่งออกมาแล้วครับ อ่า ไปสุดท้ายครับ อันสี่เหลี่ยม เทลงไปครับ ไป กดขึ้นไป กดลงมาครับ อ่าน้ำมันจะพุ่งหน่อยครับ โอเคครับเดี๋ยวก็เอาจะไปแช่ในตู้เย็นสักหนึ่งคืนนะครับรอให้มันแข็งตัวนะครับ ก็พรุ่งนี้มาดูกันครับ
One hour later.
โอเคครับผมครบหนึ่งคืนแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดแล้วก็ใส่แก้วมาเดี๋ยวเริ่มจากอันกลมก่อนนะครับอันกลมก็ใส่แก้วนี้นะครับดูนะครับ นี่ พยายามใช้มือจับนะครับ เคาะนิดนึง โอ้โห นี่ครับ ดูว่าจะใส่แก้วนี้ได้ไหมเนี่ย โอเคครับผมนี่ใส่ได้อยู่เว้ย ต่อมานะครับก็มาดูทรงกระบอกดูนะครับก่อนเปิดก่อน นี่ครับทรงกระบอก แล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็เป็นทรงเหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยม ไปใส่แก้วใหญ่ๆหน่อยครับ ยาไม่ออก ออกดิ อ่ะออกมาแล้วครับ นี่ครับทรงสี่เหลี่ยม โอ้โหใส่ไม่ได้วะ <laughs> ก้อนใหญ่เกินแก้วมันเล็กหรือว่าก้อนน้ำแข็งมันใหญ่เกินวะเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองใส่เครื่องดื่มกันนะครับก็ใส่อันนี้ครับ แก้วมันเล็กนะครับนี่ คนนิดหน่อย อ่านี่ อืม อันนี้ อืม ส่วนขนาดของน้ำแข็งแต่ละแม่พิมพ์นะครับอันนี้ ความโตนะครับหกเซนนะครับ อันนี้ความยาวของน้ำแข็งนะครับ เก้าเซนนะครับก็ความโตเนี่ยอยู่ที่ห้าเซนนะครับ ส่วนอันสี่เหลี่ยมนี้นะครับจะกว้างด้านละ ห้าจุดห้า เซนนะครับสี่ด้านเลยสำหรับน้ำแข็งก้อนแบบนี้นะครับก็มันจะหนาแน่นกว่าน้ำแข็งปกตินะครับก็อันนี้ครับเรียกว่า ice ball ครับนี่ก้อนกลมอันนี้ ส่วนนี้ครับตั้งชื่อมาเองครับผมไอซ์ยาวนะครับก้อนมันยาว ส่วนนี้นะครับผม ไอซ์เหลี่ยมนะครับก้อนเป็นเหลี่ยมครับนี่ อ่าใช่ชื่นใจส่วนวิธีการทำครับก็ง่ายๆครับผมก่อนเทน้ำใส่ตรงเนี่ยเขาจะบอกขีดไว้แล้วนะครับนี่ก็ ใส่เสร็จก็ กดฝาครับฝานี่มันเป็นซิลิโคนครับนี่ ยืดหดได้นะครับนี่อุ้ย นี่ครับ แช่ทิ้งไว้หนึ่งคืนโอเคครับท่านก็จะได้น้ำแข็งแบบนี้นะครับเครื่องดื่มชื่นใจนะครับนี่ เอ้ย สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับก่อนจบกันไปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปพร้อมกับแม่พิมพ์สามแบบสามทรงแบบนี้นะครับไปครับสวัสดีครับ